หนูใช้ไม่เป็นหรอก ใช้ซ่อมไปก่อน เฮ้ย อะไร
โอ้ย วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไรวันที่ หมวยวันที่เท่าไหร่วันนี้
21
เดือน
ไม่ใช่กรกฎาคม
ปี
2564ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ1 ขวบครับ
ไปถึงแม่แม่อายุอะไหร
อายุ1 ขวบครับ
แม่อายุอะไหร แม่อายุอะไร
แม่อายุ14ค่ะ
แม่อายุอะไรหมวย
อายุ14
เฮ้ยใช่เหรอ เท่าไหร่เมิร์ด
14
14มีใครให้เพิ่มมากกว่านี้ไหม
12
โอ้โหเท่าไหร่ผิดเมื่อกี้ตอบผิด
40
ยิงไปใหญ่นะ สารภาพมา
40ไง
ครับ อ่ะอวยพรแม่หน่อย
ขอให้แม่มีความสุขขอให้แม่ร่ำรวยร่ำรวย
เมิร์ด
ขอให้แม่ทำงานดีๆ
อ้าวอวยพรตัวเองได้เหรอ
เคยอยากได้อะไรอวยพรเอง
อ้าว
จะได้
ขอให้ครอบครัวเรามีความสุขอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
อ่ะเชียร์
เย้
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Happy to you Happy Birthday Happy Birthday to you
อ่ะเป็นพัดลม
มาถือเค้กลูก กล้าถือเค้กกันนะ เออนั่นแหละ กระจังอยู่ข้างหลัง
อยากกินเค้กช็อกโกแลตอ่ะ มันมานานแล้ว
เกิดแม่
ไปเลย
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
เมิร์ดอ่ะป้อนข้าวป้อนเค้กแม่
อ้าว
เดี๋ยวกระจังใส่ตาหนูเลยกระจังป้อนดีกว่ากระจังป้อนดีกว่า
ว้าย ใช่เหรอ เมิร์ดเอาดิ ป้อนแม่ป้อน อร่อยไหมเค้กอร่อยไหม อ้าวกินเค้กอ่ะ ป้อนเค้กป้อนแม่ดีป้อนแม่ดีป้อนแม่ดีโถ่ โอ้โห เมิร์ดแบบไม่ดูแลแม่เลยดูแลแม่ป้อนดี อร่อยป่ะ
ก่อนแม่ก่อน
อาก้าไปกินเค้กแม่นู่น
อยากจะบอกเอ้ยเฮ้ย
ว้าย ไม่เอาป๊าเปิดอยู่ เมิร์ดมา อวยพรแม่ก่อนอวยพรแม่ก่อนอวยพรแม่ก่อน
มาให้หมดเลย โอ้ย
<laughs> เอออวยพรแม่อวยพรแม่ เออ
นี่อวยพรเหรอเนี่ย
ก็ป่าจะบอกให้แม่ถอดแว่น
เจ๊เข้าจมูกเลย
เปิดไฟป้าหน่อยลูก เปิดไฟป้าหน่อยเดี๋ยวขอ take รูปหน่อยนะ
เฮ้แม็กหน้าแม็กหน้า เก
อายุเท่าไหร่นะ50
เดี๋ยวตีเลย
<laughs> โอเค